ตูนค่ะ
แป้งค่ะ
เบสครับ อาร์ตครับ นิดครับ ปั๊บครับ
ฟ้าค่ะ
บอสครับ
มิวค่ะ วินนี่ค่ะ
คิวครับ
ชื่อมินค่ะ
ทัดครับ
บีทค่ะ ชื่อฝนค่ะหมวยค่ะ บีบ้าค่ะ
บีนค่ะ
บอลครับ
แจนค่ะ
เคนครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sundown Here We Go กับผมครับบอสรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ
ฟ้าภูริภาค่ะ
วันนี้เราไปไหนกันครับฟ้า
ไปชลบุรี
อ้าววันนี้ไม่ใช่วันธรรมดาครับวันนี้เป็นวันที่ 5 เดือน 5 ปี
55
และตอนนี้เป็นเวลาตี
ตีเลยเหรอสว่างขนาดนี้เธอเรียกว่าตี
เวลาตี 5:55 นาที55 วินาที
จริงเหรอ
ไม่จริง โอเควันนี้เราไปไหนกันครับ
เราไปทริป group ใช่ไหมของเราไปที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Yo vengo pa' lo mío, la dejo confundida como un calofrío.
ตอนนี้บอสและฟ้านะครับก็อยู่กันที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวฟ้าลั่นครับผม
ฟ้าผ่า
อ้าวฟ้าผ่าโอเค
ซึ่งร้านนี้เนี่ยน้องปีหนึ่งไปคอมเมนต์ว่าอร่อยมากถ้ามาต้องมาที่นี่เลย
คือถ้าผ่านมาทางพัทยาหรือมาทางชลบุรีเนี่ยแนะนำให้แวะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลยนะครับของกินจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom.
อร่อยมากอ่ะแต่มันเผ็ดนิดนึงนะแต่อร่อยมากจริง อันนี้เป็น ดูอันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำกุ้ง อร่อยมากแต่เผ็ด อร่อยไหม
ว่ารสชาติก็ใช้ได้ครับก็ถ้ามองว่าเรามาตกระกำลำบากกันอยู่ที่ต่างจังหวัดแบบนี้เนี่ยกินอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าสวรรค์แล้วล่ะ ครับผมหลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเสร็จแล้วเราไปไหนกันต่อครับ
เราจะเข้าโรงแรมกันค่ะ
เข้าโรงแรมเข้าโรงแรม
เข้าโรงแรมใช่ ฟ้ากับวาจะเข้าโรงแรมกันไม่ใช่
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
เป็นโรงแรมบางแสนรีสอร์ท ใช่ที่ชลบุรี
โอเคงั้นเราไปกันเลยเถอะแล้วเจอกันนะครับ ไป ตอนนี้นะครับเรากำลังไปไหนกันครับฟ้า
ไปไหนวะ
ไปไหนวะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้
แล้วเดี๋ยวเจอกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับ
Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar
เอ้ยตอนนี้เราอยู่ไหนกันเอ่ย
อ๋อตอนนี้ครับเราอยู่กันที่สถาบันวิทยาศาสตร์และทางทะเล เดี๋ยวเราจะพาฟ้ามาดูปลากันนะครับ
ทำไมพาฟ้าพาคนอื่นมาด้วย
อ้าวก็เขาเดินกันไปหมดแล้ว
อ๋อ
เหลือเราอยู่สองคน โอเคงั้นเรารีบไปกันเถอะปะ
ไป
แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
Dejo confundida como un calofrío. Pásame la boca, que no decía río. Tú sabes que yo soy Armando Lío. Eso deja la muela, que a ti te gusta fiesta y gozadera. No soy Home Depot, pero mami, dame más, más madera. Aprende una vela. No soy Alejandro Fernando Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy Armando formando escándalo cierto. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom.
เราก็มาอยู่กันตรงไหนแล้วเนี่ยอุโมงค์ยักษ์นี่เลย
นี่ใช่อุโมงค์เหรอ
เขาเขียนไว้ข้างหน้าว่าอุโมงค์อ่ะ
อ๋อ โอเค
ปลาตัวนี้เลย ปลาใหญ่ ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เอ๊ะแต่ว่าแต่
คิววันนี้อยู่ไหน
เออคิวไอนิวอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ของหายากจังหวัดชลบุรี ว่าย มันไม่ว่ายอ่ะ มันนอน จำศีลอยู่ปลาตาย
พี่ก็อยู่
ไม่ได้ปลาให้ในแอปเบลใส่ เฮียกูรู้แล้วปลาตัวนี้แม่งไม่เคยมาทันเว้ย
ทำไมวะ
แม่งมีสายปลาสาย
ไม่เว้ยมันหม้อมันหม้อ และอีปลาตัวนี้ก็ยังว่ายอยู่เหมือนเดิม
ปลากาลัง
ปลากระลัง
เหมือนเปล่า จับยากมากตัวนี้หายากมากครับเพื่อน
ตัวอะไรครับเนี่ย
พญานาคนะพี่มด นี่เลย ดุละดุมากห้ามจับเลยทีเดียว
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวเหี้ยเลยขอจับ จับจับจับโอ้มันเป็นหิน
เอามันเป็นหินเหรอ
เป็นตุ๊กตาเหี้ย มันหลอกครับ
ทำไมอ่ะ หลอกไง
มันเกรียนมากเลย
Noche, día. Ella quiere su medicina. Noche, día. Ella quiere su medicina. Noche, día.
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วที่ชายหาดบางแสน
เย้
แต่ว่า เผยว่าตอนนี้นะครับเขาบอกมาว่ากำลังมีมรสุมเข้าครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้มมากเดี๋ยว
ลมพัดแรงมากดูจากผมได้
ใช่ถ้าทางเราสองคนอาจจะเอากล้องลงไปถ่ายข้างล่างไม่ได้เศร้ามากเลยเนาะ
น้ำขึ้นมาด้วยไม่มี
น้ำขึ้นมาแตะขาตั้งกล้องได้แล้วครับ ตอนนี้อีกสักพักจะท่วมหัวเฮ้ยหรือว่ามันจะเกิดสึนามิ
ไม่นะมันต้องลดก่อน
อ๋อน้ำต้องลดแต่นี่น้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้น
ก็เป็นมินาซือ
เอ้ย ไม่ใช่ เกรียน
โอเค เดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อไปไปติดตามกันเองแล้วกันนะครับ โชคดีครับ บ๊ายบาย
Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, boom, boom.
ฟ้าผ่านะครับ พายุเข้า ตอนแรกเนี่ยเราจะได้ไปนั่งกินกันตรง
ทะเลตรงชายหาด
แต่สุดท้ายเราก็ต้องมาตรง
ร้าน
ในร้านเหมือนเดิมตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปเยอะพอสมควรเนาะ
มาก
มากถึงมากที่สุดเลย จะให้ดูแล้วกันว่าพวกเรากินอะไรบ้าง
ให้ดูเฉยๆแล้วกัน
ให้ดูเฉยๆแล้วกัน
Boom, boom, boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica.
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. Dragonborn.
เข้าสู่วันที่ 2 ของ Sundown Here We Go ในวันนี้น้องๆบอกว่าไปไหนบ้างนะ
ไปเขาสามมุก ไปที่ไหนก็ไม่รู้
แต่เราก็มีพิธีกรเพิ่มมาอีก 2 คนนะครับก็คือ
มิวค่ะ มินดี้ค่ะ
จะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom.
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับที่เขาสามมุก มาแล้ว มาแล้ว
โดนลิงแบบลิงขู่
มันมองเราอยู่
น่ากลัวมาก
โอเค
ลิงแบบแย่งกล้วยด้วยแย่งออกไปจากตะกร้าเลยทีเดียว
ตอนแรกเรานึกว่าเขาสามมุกจะเป็นเขาที่แบบใหญ่ๆ ที่ไหนได้มีแต่ลิงครับผม โอเคครับ เจอกันครับผม บ๊ายบาย
ของกูหายชิบหายแล้วนะแม่งนักเลงจริง
อื่นไม่หนีหมดเลย
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณลิงค่ะ เขาสามมุก เขาสามมุก ใช่ มีจุดชมวิวหลายที่เลยเราก็ไปถามเจ้าถิ่นกันว่า เป็นยังไงอะไรยังไง สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะเนี่ย
อุกาอุกา
โอ้ ชื่ออุก้า อุก้า เป็นยังไงคะที่นี่ร้อนมากไหมคะโอ้แดดแดดแดดเดี๋ยวช่วยแดดช่วยเหงื่อให้
โอ้ โอ้
ครับเหงื่ออุ้ยอย่ากัดค่ะอย่ากัดอย่ากัดใจเย็นๆค่ะไม่มีตะกร้า
ไม่เหมือนเมื่อกี้ที่มันแย่
เป็นยังไงคะที่นี่แบบมีคนมาชมเยอะไหมคะ
เออ
อ๋อเขาบอกว่าเยอะมาก
เยอะ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าแบบ100,000 100,000
เขาตอบแค่โอ้ทำไมมันแปลออกมายาวขนาดนี้แล้วที่นี่แบบนอกจากนี้แล้วมีจุดที่ไหนให้ชมวิวอีกบ้างไหมคะ
โอ้โอ้
อ๋อ เลยไปอีก 23 โค้งแล้วก็จะเจออีก
23 โค้ง
23 โค้ง โอเค ขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณบุ๊กก้านะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เย้
ดูลิงสิ
เมื่อกี้นะครับเราผ่านมาแล้วกับเขาสามมุกคาดว่าคงถ่ายได้น้อยมากเพราะว่าลิงทุกตัวมีความรู้
มันมาแย่งตะกร้ามิวไปจากมือมิวเพิ่งให้ไปแค่2 อันเองแล้วมันก็แบบตัวใหญ่มากเท่าควายแล้วก็มายืนแย่งกันอย่างเงี้ยแล้วมันก็แยกเขี้ยวใส่แล้วก็กลัวมากเลยต้องปล่อยไปเสียดายตังค์ด้วย
นั่นก็เป็น
อีกหนึ่งประสบการณ์ตรง
สำหรับที่ต่อไปที่เรากำลังจะไปกัน
คือเจ้าแม่สามมุก
คือเขาเป็นใครอ่ะ
เขาน่าจะเป็นศาลเจ้าจีนหรือเปล่า คือมันมีเสียงเซียมซีมันก็น่าจะเป็นอะไรจีน
ที่ต่อไปนะครับที่เราจะไปกันคือ
ตลาดหนองมนจ้า ตลาดหนองมนไม่ใช่ตลาดน้ำนะ แต่มันเป็นตลาดที่เป็นตลาดบนดิน ที่เป็นตลาด
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ใช่ตลาดน้ำหนองมน
คือชื่อมันเหมือนตลาดน้ำปะล่ะทุกคนก็คิดอย่างนี้
อ๋อมันเป็นหนอง
หนอง
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
อย่างนี้นี่เองอ๋อแต่ว่าในตลาดคือมีหนอง
คือเขาเป็นแผลไง
เป็นแผล
เป็นแผลแล้วแบบอักเสบ
อ๋อ
พอ
คือเจ้าของตลาดเป็นแผลอักเสบ
เจ้าของตลาดชื่อมนด้วย
ใช่เจ้าของตลาดชื่อมนแล้วเขาเป็นหนอง
หนองก็เลยเป็นหนองมน
ใช่
โอเคเขาบอกว่าที่นี่แบบมีข้าวหลามอร่อยมากเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ว่าจะอร่อยแค่ไหนจ้า
Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo.
เต็มไปหมดเลยมีแต่ปลาหมึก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 ได้ใหญ่
ข้าวหลามร้านที่3ร้านที่3แล้ว
แต่ยังไม่ซื้อเลยสักร้านเดียว
ยังไม่ ชิมฟรี วินดี้ชิมไป
เอาอร่อยด้วย กินไหมคะ
ร้านที่6
Pa' donde party. Hace 6 meses llego de Cuba, ya tiene Ferrari. Ay, mi madre, aprendo una vela. No soy Alejandro Fernando Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy Armando, formando escándalo, cierto.
Yo quiero
ตลาดหนองมนนะคะ เป็นตลาดที่เราเรียกว่า perfect competition เพราะว่าเป็นตลาดที่ประกอบไปด้วยA lot of seller and buyers
ประกอบไปด้วยข้าวหลาม
และ product เป็น
หม้อแกง
product ที่ homogeneous ค่ะ เราก็จะ
แปล
แปลด้วยค่ะ
แปลด้วยดิ
เป็น product ที่เหมือนเหมือนกัน แล้วเราก็จะมีการแข่งขันกันสูง เพราะว่าราคาและ product ก็จะเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ร้าน
จริน เป็นร้านของเต้ย
เต้ยจรินทิพย์นะ
จรินพร
อ๋อ
เฮียตั้งแต่แรก เขาเป็นหลานเจ้าของตลาด เป็นเบาหวานด้วยแผลเลยไม่หาย
ไม่ต้องจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica.
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Sundown ของเรานะครับผมก็ต้องขอบคุณถ้าขาดไม่ได้เลยมีใครบ้างเนี่ย
น้องปีหนึ่ง
มิวค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจ
ทีมกูก็จะเกิดขึ้นไม่ได้อีกเหมือนกัน ถ้าขาดพวกเราที่มาต้องขอบคุณพวกเราด้วย
ใช่
เย้
ต้องขอบคุณพี่บัณฑิตด้วย
เย้
หยุดต้องขอบคุณคนขับรถด้วย เย้
ก็อาจจะมีรายการอย่างนี้เกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ เราก็ไม่รับประกัน
วันหยุดนะคะตะเลิกหน้า
ทุกๆวันหยุดนะครับ พบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับ กับบอสพัชระครับผม
ฟ้าภูริภาค่ะ
วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ก็ group ของเราเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไร
ก็ เอาเท่าที่รู้นะตั้งแต่แบบเข้ามาทันอย่างนี้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย group เราเป็นเด็กภาคค่ำก็เลยมารวมตัวกันเป็น group และใช้ชื่อว่า group สมทบนะฮะแล้วก็ ที่ตั้งที่แรกเนี่ยอยู่หน้าสโมนะปัจจุบัน พอการเวลาเปลี่ยนไปปุ๊บ ภาคค่ำตรงนั้น ก็ยกเลิกไปแล้วสุดท้ายก็ เราคือพี่ๆก็ยังต้องการให้คงความเป็นสมทบอยู่ ก็เลยยังมีชื่อ group สมทบอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งมันจะต่างจาก group อื่นๆที่เป็นก1ถึงก5ข1ถึงข5อะไรอย่างนี้ ก็ สำหรับสีประจำ group คือสีดำแดง แล้วก็ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นที่ประมาณ 48นะใช่ไหม
ครับผมที่กำลังจะรับขึ้นมา
กำลังรับน้องต่อไป นะครับก็ประวัติคร่าวๆ
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมณหาดบางแสนนะครับ ก็ ฝากเพลงนี้ให้สำหรับคนที่กำลัง เหนื่อยและอยากจะทิ้งลงตัวลงหาใครสักคนนะครับ
ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่มากมายจะมีบ้างไหมสักคนที่มองมาหาฉันคลายโลกไม่มีใครอยู่มีแค่ฉันคนเดียวคู่อยากจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไป ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่รอบกายจะมีบ้างไหมสักคนที่ทำให้หัวใจฉันกลายเป็นเรื่องที่ยิ้มได้ได้คิดและเริ่มชีวิตใหม่ สบตาที่ไรสดใสได้ทุกที อยากมี ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกันอยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้นตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว คงต้องมีอยู่แต่ก็คงไม่รู้จะเจอจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว จะไม่มามัวยืนมองให้เสียเวลาและดึงเธอเข้ามากอดทิ้งตัวลงที่กอดพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอตลอดไป อาร์ตครับมือกีตาร์ครับ และ พี่นิวครับ percussion อยู่ข้างหลังและบอสครับนักร้องครับในมุมเล็กๆที่คนที่ถูกลืมข้างกันยังคงค้นหาร่องรอยรอยเล็กให้ไม่ต้องเหงาไม่ต้องหวานจะไม่ได้อยู่ในบ้านมีซอคอซอให้กันได้ทุกปี อยากมี ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้นหากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัวจะไม่มามัวยืนมองให้เสียเวลาและดึงเธอเข้ามากอดและทิ้งตัวลงที่ตัก เลยจะหยุดพักใจของฉันไว้ ทิ้งตัว จะทิ้งตัว ทุกวันยังคอยมองทุกคืนยังคอยลุ้นว่าจะมีใครสักคนที่เข้ามามานอนที่ใจ ของฉันที่เหงาจะตายว่าทิ้งตัว จะทิ้งตัวและหัวใจให้ใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเจอกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวจะไม่มามัวให้เสียเวลาจึงเธอเข้ามาก่อนและทิ้งตัวลงที่ตักและหยุดพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอตลอดไป มีไหมใคร ให้ฉันได้ทิ้ ทิ้งตัวลงที่เก่า พักใจเอาไว้ คือจะหัวใจ โอ้ อยากทิ้งตัว